ครับก็สวัสดีตอนเที่ยงพี่น้อง ลุงทองกับมาอัปเดตปลาข้าวหอมดอกมะลิเนาะครับผมลอยสิบห้าของลุงทอง เนาะครับกะเพื่อนก็ได้เริ่มถอดห่วงแล้วเนาะครับผมพูนอยู่ข้างกลางคุณพี่น้อง เริ่มทยอยออกไปเรื่อยๆเนาะครับผม พื้นที่หนึ่งไร่เนาะพี่น้องมองนี้เนาะครับผมที่เพื่อนต่ำที่สุดเนาะครับผม เป็นหนองเป็นหนองเนาะครับผมเป็นหนองโบราณแต่ก่อนเนาะครับพี่น้อง ดินเป็นสีค่อนข้างดำพี่น้องลุงทองก็ได้วานเขาลงห่างๆไว้เนาะพี่น้องความสูงเพิ่นก็คงจะท่วมหัวหายลิบเลยพี่น้องนี่ สูงเนาะครับผมแต่ว่าแนมเมืองก็แข็งแรงพี่น้อง คงจะบ่ล่มเนาะครับผม เพราะว่าเขาสันติเขาสิล่มนี่ต้องล่มช่วงเขา ม่านเนาะพี่น้องเนาะเขาม่านนี่เพิ่นสิล่มแล้วแต่เขาลุงทองเพิ่นยังยืนอยู่เนาะพี่น้องนี่ เพิ่นยังยืนแข็งแรงอยู่ตั้งต้นจะดูอยู่พี่น้อง <laughs> พื้นที่หนึ่งไร่ครับนี่งาน งานหนองนี่ของลุงทองเนาะครับผม ปีนี้งาม งามงามที่สุดเนาะครับผมงามที่สุดในการ ในเคยที่เห็นมาเนาะครับ สุปีก็งามจังสีอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่บ่บ่ซ้ำนี่เนาะ เนาะครับผมปีนี้งามเสมอไปหมดเลย นะครับ นี่ก็คือผลการ เฮา ปรับดินเฮาเนาะลูกไอพี่น้องก็คือเฮาปลูก ปลูกพืชใส่หลังนาเนาะครับผมพวกเฟื่องพวกหยังเฮาก็บ่ได้จุดถิ่ม ลุงทองก็ปลูกมันสำปะหลังใส่พูนต้นมันอยู่ข้างกลางหน้าพุ่นมันยังเพิ่นยังบ่ทันได้ตายเลยพี่น้องเพราะว่าข้างกลางเพิ่นมีคู่เนาะครับผมมีคู่ไอ้คู่สาหน่อย ลุงทองกลกลเอาเนาะ บาดนี้มันเบิ่นไปเกิดเนาะครับน้ำบ่ท่วมเพิ่นก็ใหญ่อยู่พี่น้องนะ <laughs> นะครับผม อืม นะครับอากาศประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เนาะครับผมนี่ก็คือข้าว หอมดอกมะลิลอยสิบห้าเนาะครับผมหรือว่าเขาก็ขอลอยสิบห้านั่นแหละ นะครับผม อืม สูงแห้งพี่น้องต้นลงไปหายหัวเลย <laughs> นะครับงามงามสุดๆเลยเนาะครับผม นะครับผมอากาศประมาณนี้แหละครับผมก็ขอ สวัสดีขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะครับเนาะสวัสดีครับ